มาดูพื้นฐานเลขยกกำลังกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้จักกับสูตรต่างๆในเรื่องเลขยกกำลังนะคะ ถ้าเลขยกกำลังนะคะ ฐานเหมือนกัน คูณกัน ให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะคะ ตัวอย่างเลย ยกตัวอย่างอย่างเช่น 2กำลัง3คูณอยู่กับ2กำลัง5นะคะ2กำลัง3คือ2คูณกัน3ตัว แล้วก็อีกตัวหลังก็คือ2กำลัง5คือ2คูณไปอีก5ตัว ฉะนั้นเราจัดการเอา3กับ5มาบวกกันก็จะเป็น2คูณกันทั้งหมด8ตัวที่มาก็คือ3บวก5เลยก็ได้นะคะ ถ้าในกรณีที่ฐานหารกันนะคะ หารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย2กำลัง5หารอยู่กับ2กำลัง3หรือน้องจะเขียนเป็น2กำลัง5หาร2กำลัง3แบบนี้นะคะ2กำลัง5ด้านบนมี2อยู่5ตัว หารอยู่กับด้านล่างมี2อยู่3ตัวนะคะ ฉะนั้นถ้าเราตัดกันนะคะ เราจะเหลือ2อยู่2ตัวนั่นก็คือเราจัดการเลขชี้กำลังลบกันได้เช่นเดียวกัน5ลบ3ก็เลยตอบ2กำลัง2นั่นเองนะคะ ต่อไปกำลังซ้อนกันa กำลัง m แล้วทั้งหมดกำลัง n แบบนี้ให้เราจัดการเอามาคูณกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น m คูณ n อย่างนี้ยกตัวอย่าง2ยกกำลัง3แล้วทั้งหมดยกกำลัง5อย่างนี้ หมายความว่า2กำลัง3คูณกันทั้งหมด5ตัวอย่างนี้นะคะฉะนั้นถ้าเราเอามาบวกกันทั้ง5ตัวนี้เราก็จะได้15ให้ง่ายๆก็คือซ้อนกันก็คูณกันก็เลยได้เป็น5คูณ3ก็จะเป็น15นะคะ อีกจุดหนึ่งในกรณีที่เป็น0ฐานยกกำลัง0ตรงนี้นะคะ อย่าตอบ0นะคะ จะได้1เสมอนะคะ ไม่ว่าฐานจะเป็นอะไรก็ตาม2กำลัง0ก็จะได้1นะคะ แล้วถ้าติดลบล่ะ กรณีที่ติดลบนะคะ ยกกำลังลบ n สมมุติอย่างนี้นะคะ อยากให้เลขชี้กำลังเป็นบวกให้น้องจัดการย้ายลงด้านล่างกลายเป็น1ส่วน a ยกกำลัง n นะคะ ยกตัวอย่างเหมือน2ยกกำลังลบ3อยากให้เลขชี้กำลังเป็นบวกนะคะ เราจัดการย้ายลงข้างล่างได้เลย กลายเป็น1ส่วนด้วย2ยกกำลัง3อย่างนี้นะคะ หรืออีกแบบหนึ่งถ้ามันอยู่ด้านล่างแล้วติดลบนะคะ1ส่วน2ยกกำลังลบ3แบบนี้ ก็ให้น้องจัดการย้ายขึ้นไปด้านบนทำให้เลขชี้กำลังกลายเป็นบวกนะคะ อย่างนี้เลย ตัวอย่างกันสักนิดนะคะโอเค ลักษณะข้อแบบนี้อาจจะแบบดูวุ่นวายยุ่งเหยิง แต่ให้น้องมีพื้นฐานแบบด้านบนนะคะ จัดการได้แน่นอนนะคะ มาเลย ก่อนอื่นนะคะ พี่จะจัดการในชุดนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เลข2นะคะ ถ้าไม่เขียนเลขยกกำลังแปลว่ามันกำลังเป็น1นั่นเองนะคะจำได้ว่าฐานเหมือนกัน หารกันให้เราจัดการเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ตรงนี้ 1ลบ8ได้ลบ7เขียนก่อนเลย2กำลังลบ7ฐาน a นะคะ ตรงนี้ไม่มีก็คือกำลัง1 3ลบ1ได้ a กำลัง2ฐาน b กำลัง5กับกำลัง3ลบกันก็ b กำลัง2นะคะ c ตรงนี้2ลบกับ7ก็ได้เป็น c กำลังลบ5รอไว้ก่อน ต่อไปวงเล็บหลัง3กำลัง1ลบกับ9นะคะ ก็จะได้เป็น3กำลังลบ8 a ตัวนี้ไม่มีตัวหารแล้ว หรือไม่มีตัวคูณเพิ่มแล้วก็จะได้ a เหมือนเดิม b กำลัง2ตัวนี้กำลัง1ลบกันก็ได้ b ตัวเดียว ขอไม่เขียนกำลังนะคะกำลัง10ลบ8ตัวนี้ก็ได้ c กำลัง2จากนั้นยังคูณกันอยู่ถูกไหมคะ คูณกันทีนี้ฐานเหมือนกัน ให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะคะ ตรงนี้จัดการอะไรไม่ได้แล้วรอไว้ก่อน เอาฐาน a ก่อน ตัวนี้มี a อยู่2ตัวกำลัง2เจออีก1ตัวก็เป็นกำลัง1นะคะ2กับ1บวกกันก็เป็น a กำลัง3 b กำลัง2กับ b กำลัง1ตัวนี้2กับ1บวกกันก็ b กำลัง3ลบ5บวกกับ2อันนี้คูณกันค่ะลบ5บวก2ได้ c กำลังลบ3นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขคือ2กำลังลบ7แล้วก็3กำลังลบ8จากนั้นนะคะเราจะทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกก็จัดการเปลี่ยนตำแหน่งมันนิดนึง ตรงไหนที่กำลังเป็นบวกอยู่แล้วรอไว้ก่อน ตรงนี้ก็ได้เป็น a กำลัง3 b กำลัง3ส่วน2กำลังลบ7 3กำลังลบ8และ c กำลังลบ3เราย้ายไปอยู่ด้านล่างได้เลย กลายเป็น2กำลัง7 3กำลัง8และ c กำลัง3ก็เรียบร้อยเลยนะคะ ให้น้องมีหลักการแบบนี้จะกี่พจน์ก็ทำไปทีละจุดทีละจุดแบบนี้นะคะ และระวังเครื่องหมายกันด้วย ฝากไว้เท่านี้เลยค่ะ